สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไรนะคะ
คุณแม่เตือนใจพดุงรัตน์นะคะ
ค่ะ คุณแม่รู้จักที่นี่ได้ยังไงคะ
ตอนแรกคุณแม่ก็รู้จักผ่าน YouTube นะคะ
อ๋อ
พอดีก็ชอบฟังธรรมะ เราก็เลื่อนดูเลื่อนพอดีเลื่อนมาเจอหลวงพ่อ ตอนแรกก็เห็นเอ๊ะเขาทำอะไรกันนะทำไมมีมี แม่ชีขาวเยอะจังเลยอะไรเงี้ย คือใจเราก็อยากปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว แล้วทีนี้ก็เลยเข้าไปดู พอเข้าไปดู ไปฟังธรรมะหลวงพ่อ รู้สึกถูกใจคำสอนของหลวงพ่อสอนดีมาก ทุกอย่างในโลกนี้ล้วนมีเหตุผล ไม่มีอะไรที่แบบเกิดขึ้นโดย ทุกอย่างไม่มีความบังเอิญในโลกนี้ ทุกอย่างมันมีเหตุและผลของมัน
ค่ะ
แล้วก็ฟังหลวงพ่อมาตลอดจนแบบฟังได้ประมาณสองสามคลิปอยากอยากมามากเลยคือมันตรงตรงตรงกับสิ่งที่เราเจอ แล้วแม่ก็มาปฏิบัติครั้งแรกก็คือตั้งใจมากตั้งใจมาเลย ทั้งที่ก็มีงานทำดีเนาะก็แบบ
ค่ะ
ก็ตัดสินใจลาออกจากงานเลยมาบวช เราก็นึกว่าเราก็อาจจะมีลูกแค่สองคนก็สามสิบวันให้เตรียมตัวนะก็บอกตัวเองเออลามาหนึ่งลาออกมาแล้วก็กะว่าหนึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอดีก็เลยจองตั๋วมาแค่หนึ่งเดือนอะไรเงี้ย ก็เลยมามาครั้งแรกแต่พอมาสื่อเรามี มีสิ่งคุ้มครองตามเรามาด้วยเนาะสิ่งที่ดีๆแหละเออเทวดาฟ้าดินที่ตามปกปักรักษาเราอะนะ
อืมอืม ค่ะ
เพิ่มมาอีกสิบวันเป็นสี่สิบวันเพราะว่าปู่สื่อให้แล้วว่าสี่สิบวันแต่พอดีเราเราบุ๊กตั๋วมาแค่สามสิบวัน ก็เลยขอหลวงพ่อว่าหลวงพ่อหนูขอบวชสามสิบวันได้ไหมอีกสิบวันเดี๋ยว เดี๋ยวมาคราวหน้าอ่าหลวงพ่อก็เลยบอกว่าอ่าไม่เป็นไรเอาสามสิบวันไปก่อนถ้าอ่าไม่ดียังไงให้กลับมาใหม่แต่ปรากฏว่าดีค่ะ เพราะว่าตอนที่เราบวชสามสิบวัน ถามเทวดาทุกพระองค์ท่านบอกว่าทำดีมากผ่าน
อืม
ลูกไปสวรรค์เขาไปเกิดเขาดีใจมากแล้วกลับไป ชีวิตเปลี่ยนเปลี่ยนมากจากสิ่งที่เราแบบเจอแย่มากเจอสารพัด เจอโดนหลอกโดนโกงโดนแบบ โอ้โหไม่ไม่เหลือแล้วมีหนี้มีสินมากมายแล้วไหนจะเอกสารอะไรอะไรที่เราต้องจ่ายภาษีสารพัดเลยนะที่เราแบบว่าที่มีเรื่องจะต้องใช้เงินแล้วก็ตั้งใจมาบวชแล้วก็ตั้งใจลาออกจากงานแล้วหลวงแล้ว
ค่ะ
หลวงพ่อก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าทุกอย่างมันสำเร็จถ้ากลับไป ถ้ายังไม่ดีขึ้นยังไงให้กลับมาแต่ทุกอย่างผ่านและดีเพราะว่าเราตั้งใจเทวดาบอกว่าเราตั้งใจดีมากแต่ใช่ว่าเราจะ ลืมไปว่าเออชีวิตดีแล้วเราจะ ยังไงก็ได้ไม่ใช่อย่างนั้นนะเราต้องมีสติเพราะหลวงพ่อสอนให้มีสติ ว่าว่าทุกอย่างในโลกใบนี้ไม่ใช่เราจะไปหลงละเริงเลินเล่อในสิ่งที่อ่าที่มันมาลวงเราอ่าเราจะต้องมีสติตลอด ในใจก็แบบว่านี่จะต้องมาให้ได้ตอนแรกก็ยังไม่รับปากหลวงพ่อเพราะว่าห่วงว่าเออเราลาออกแล้วเราจะมีงานไหมแต่ปรากฏว่าคือกลับไปได้งานใหม่แล้วดีด้วย
ดีกว่าเดิมใช่ไหมคะ
ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำแล้วอยู่ใกล้บ้านอ่า
อืม
แล้วก็พอดีก็เหมือนมันก็ไม่ใช่เหมือนเผอิญหรือเรื่องเผอิญมันไม่มีอะไรเผอิญในโลกนี้เนาะเพราะว่าเด็กก็ปิดเทอม
อืมใช่ ใช่ อืม
อ่าแล้วก็ได้นี่แหละได้กลับมาก็เลยตั้งใจเลยก็ขอให้แฟนแฟนก็เออจัดการให้ว่าเนี่ยจะกลับมาบวชอีกนะเพราะว่าสัญญากับหลวงพ่อไว้ว่าเอออยากกลับมาแต่หลวงพ่อท่านก็ไม่คิดอะไรแล้วก็คือแบบว่าหลวงพ่อท่านก็แนะนำว่าเออถ้าไม่ดีกลับมาแต่เผอิญว่าดีถึงจะดีหรือไม่ดีเราก็เราอยากทำบุญอ่าใจเรามาทางนี้แล้วเราเชื่อเราศรัทธา
อืม เราถือสัจจะเนาะ
ตาถือสัจจะเราศรัทธาด้วยแล้วก็เราอยากเสริมบุญบารมีของเราไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเลยอะไรที่แบบไม่ดีแต่ว่าเราก็คืออยากจะมาแต่ตอนนี้ไม่มีอะไรติดค้างแล้วแต่ต่อไปก็จะมามาปฏิบัติหรือว่ามาช่วยหลวงพ่อถ้ามีเวลาถ้าได้กลับมาก็คือจะกลับมาทำบุญกับหลวงพ่อเหมือนเดิมมาช่วยหลวงพ่อมา สร้างบุญนู่นนี่นั่นอันไหนที่ยังสร้างศาลาปฏิบัติธรรมแล้วก็ยังมีอะไรอีกมากมายที่เราต้องช่วยหลวงพ่อดูแลบำรุงรักษาด้วยกันค่ะคือ ก็รู้สึกว่ามันมีอะไรที่แบบดีมากๆดีแบบจนแบบว่าเราไม่คิดเลยว่าโอ้โห แต่มันอยู่ที่ตัวเราต้องช่วยตัวเองด้วยนะไม่ใช่แต่รอแต่ว่าเทวดาฟ้าดินจะช่วยเราก่อนที่เทวดาฟ้าดินจะช่วยเราเราต้องช่วยตัวเองก่อนเราต้องตั้งใจปฏิบัติแล้วไม่ใช่ว่าการปฏิบัติเราจะผ่านทุกคนนะ อ่าเราจะทุกอย่างเราต้องมีสติเตือนตัวเองว่าเนี่ยเรามาปฏิบัตินะคือตอนนั้นตั้งใจมากครั้งที่ตัวเองก็ป่วยนะครั้งแรกมาเลยป่วยแต่ว่าสู้จะป่วยแค่ไหนก็ลุกขึ้นสวดมนต์ แล้วเวลาจะไม่ยอมไปซักผ้าในขณะที่ปฏิบัติหรือจะไม่ยอมไปอาบน้ำหรือทำอะไรเวลาปฏิบัติก็คือปฏิบัติจริงๆเข้าสวดมนต์ก่อนจะจะยังไงก็ช่างคือจะไม่ไปทำกิจส่วนตัวจนถึงเวลาพักเบรกอ่าแล้วก็เวลาสวดมนต์ก็จะไม่ให้พลาดเลยแล้วเราก็ตั้งใจอ่าเนี่ยคือสิ่งสำคัญแล้วเวลาอ่าอยากจะแนะนำคนใหม่ๆที่จะเข้ามานะเนี่ยคือสิ่งสำคัญเลยหัวใจสำคัญเลยนะตัวเนี้ยที่ก็เราจะผ่านไม่ผ่าน อีกอย่างหนึ่งนะเวลาไหว้อย่างเงี้ยเราเวลาเรากราบพระเนี่ย
ค่ะ
ต้องกราบจากใจเอ่อน้อมด้วยเศียรเกล้าเหมือนที่น้อมด้วยสวยงามบางคนว่าอย่างเงี้ยก็แปลกใจนะว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ผ่านทั้งที่เขาก็ปฏิบัตินะแต่พอเรามาสังเกตเอามาเนี่ยโอ้เวลาเขาไหว้เขาไม่ได้นึกเขาไหว้อย่างเงี้ยเหมือนเหมือนเหมือนอ่างูแลบลิ้นอะอย่างเงี้ยมัน
อืม
มันไม่ได้นะคะเอาเอาแบบเรามาถึงที่แล้วมาถึงพระอริยะเจ้าแล้วท่านมาโปรดเราแล้วท่านมาช่วยเราแล้ว น้อมกราบ หัวจดพื้นจดหมอน
ค่ะ
ให้สวยงามตั้งใจไม่ใช่เวลาไหว้อะมืออยู่เงี้ยเอออะไรเงี้ยไม่ได้นะคะ ตั้งใจมือต้องตั้งมั่นจิตต้องตั้งมั่นเอาจะคอหักคอเอียงซ้ายขวาไม่เป็นไรอันนี้แต่ว่ามือเนี่ยเนี่ยคือพระพุทธเจ้าของเราที่เราตั้งมั่นที่จะนอบน้อมแก่ท่าน เนี่ยตรงเนี้ยนิดนึงถ้าทุกคนมาจะผ่านไม่ผ่านเนี่ยอยู่ที่ตัวนี้นิดเดียวกับ เวลาเราปฏิบัติเนี่ยเวลาปฏิบัติก็คือบางคนเนี่ยเห็นหลายคนว่าทำไมไม่มาเอาแอบไปซักผ้ามา <laughs> แอบไปซักผ้าบ้างอ่าพูด <laughs> ขอโทษด้วย แอบไปอาบน้ำบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเทวดารู้หมดนะคะเทวดารู้หมดถ้าเรามาตั้งใจตั้งใจจะเหนื่อยจะเหนียวตัวขนาดไหนก็รอให้เสร็จธุระของเราแล้วพอเวลาเบรกเราจะคุยกับเพื่อนกับอะไรหรือไปอาบน้ำทำไมได้สบายอันนี้เทวดาท่านจะไม่ไม่ติไม่ว่า
อืม
เนี่ยก็คือเขาผ่านแล้วก็เวลาไหว้กราบสวยๆเวลาเราไหว้พระบางคนนะหุ่นเขาใหญ่ๆนะ เอ่อเขาตัวใหญ่เงี้ยก็เข้าใจว่าเป็นคนตัวใหญ่นะ
ค่ะ
แต่เวลาเขาว่าเออนั่งเงี้ยไปเออ คือถ้าจะขี้เกียจน่ะอยู่บ้านไหมคะอยู่แบบว่าถ้าเรามาเราจะตัวเราจะนี่ยังไงเราต้องฝืนให้ได้ว่าเรามาด้วยใจด้วยความนอบน้อมจริงๆต่อพระพุทธเจ้าจริงๆเนี่ยคือจุดสำคัญเลยเพราะว่าเวลาเราปฏิบัติน่ะเราก็ได้อยู่แล้วคือแบบว่าเราจิตเราต้องอันนี้อยู่แล้วเราก็คิดบ้างนี่บ้างเราก็ดึงจิตกลับคืนมาอันเนี้ยทุกคนจะคล้ายๆกันแต่ตัวเนี้ยจุดหัวใจสำคัญเลยเวลากราบเวลาไหว้เนี่ยตั้งมั่นไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้
ค่ะ
<laughs> ไม่ได้นะคะบางคนก็เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวอย่างเงี้ยไม่ได้ไง ต้องสวยๆกราบหัวจดพื้นจดหมอนสวยๆนอบน้อมเอาเวลาบอกกราบกราบเนี้ยให้สวยๆให้ตั้งใจเนี่ยคือจุดสำคัญเลยอยากจะบอกทุกคนเวลาหลวงพ่อมาบางคนนั่งไม่รู้อ่ามาใหม่เราก็ไม่รู้เอาก็ไม่ว่ากันแต่ถ้ารู้แล้วหลวงพ่อมานอบน้อมต่อท่านท่านก็คือพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งที่เผยแพร่คำสอนของพระพุทธเจ้าท่านเป็นพระอริยเจ้าเราต้องมีความนอบน้อม ถ้าเราไม่มีความนอบน้อมไม่รู้ด้วยจิตของเราเองก็ไม่มีใครช่วยเราได้ แล้วก็สิ่งสำคัญหลายๆอย่างก็คือไม่ใช่แต่เฉพาะหลวงพ่อกับทุกๆคนเราก็นอบน้อมพูดจาดีๆพูดจาไพเราะไม่ใช่โมโหแล้วหรือว่ายุทะเลาะกันไม่ได้อันนี้ก็เนี่ยจุดสำคัญเลย คือพูดให้น้อยที่สุดแล้วพูดแต่สิ่งดีๆถ้าเข้ามาในที่นี้แล้วทุกอย่างจะดีหมดเลยขอให้มีจิตใจสะอาดมีจิตใจที่ตั้งมั่น ด้วยความเคารพนอบน้อม เพราะว่า ตัวเองเจอมาแล้วรู้สึกภูมิใจ ที่ เป็นตนคือเตือนตนคือเป็นคนที่ชอบสอนตัวเองอันไหนที่เห็นแล้วมันไม่ถูกต้องมันไม่สวยเราก็จะไม่ทำเหมือนคนอื่นจะเป็นคนชอบสังเกตว่า เออเราจะไม่เล่นเหมือนเด็กเราจะไม่พูดอะไรเพ้อเจ้อเพราะว่าเรามาปฏิบัติธรรมเราต้องทำให้ได้ แล้วก็เวลามา เป็นคนที่เน้นเลยไม่สนใจเรื่องเสื้อผ้าเลยก็คือส่งซักอย่างเดียวค่ะเพราะใจจ้องแต่จะไปสวดมนต์ <laughs> จ้องแต่จะไปเดินจงกรมจ้องแต่จะนั่งสมาธิคืออย่างอื่นไม่สนเลยนี่จะละทิ้งทุกอย่าง เพราะว่าจิตเราตั้งใจและตั้งมั่นมากค่ะแล้วก็ทุกอย่างเราก็ผ่านแล้วก็สำเร็จแล้วพอเราสำเร็จแล้วเราก็สามารถช่วยคนอื่นได้ขอบคุณค่ะ
สาธุค่ะ
สาธุค่ะ
ขอให้แม่เจริญในธรรมยิ่งๆขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
สาธุ